ครับ สวัสดีครับ เช้านี้ก็วันที่ 18 เดือนกันยายน 2565 พามาเบิ่งต้นผักหวาน นี่ก็ปีที่ 3 เหง้านี่ก็สามต้น ก็ปลูกไว้ตอนนี้ประมาณ 100 กว่าต้นครับ แต่ว่าก็หลายรุ่น อันนี้ได้ที่เข้าปีหนึ่ง กำลังแทงยอดครับ นี่ก็ปีหนึ่ง เหง้านี่สามต้น นี่ครับ ปลูกแต่ต้นผักติ้ว เนี่ย ต้นนี้ประมาณเมตร 50 ครับ ต้นนี้ อันนี้ปีที่เข้าปีหนึ่งครับ แต่ก็หกแน่ ปล่อยเพิ่นหก ท่านหน้าถาง นี่ครับ นี่ก็แม่น นี่ก็แม่นนะครับ กำลังแทงยอด ส่วนต้นนี้ ต้นพุ่มนี้ประมาณห้าต้นครับ ปลูกใส่ไว้นำกัน กันตายกันรอด แค่นี้มันรอดหมด นี่ครับ ตัวนี้ก็ 3 ปี ทั้งหมดยอดประมาณ 100 กว่าต้นครับ ผักหวานป่า